สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเราเบื่อโฆษณาใน Facebook เบื่อโพสต์ของใครบางคนหรือเบื่ออะไรก็ตามแต่ในหน้าฟีดหรือหน้าโฮมของ Facebook เนี่ยนะ เราก็สามารถจัดการให้มันน้อยลงได้หรือลดจำนวนไม่มีเลยก็ได้ มันจะไม่มีสักพักหนึ่งนะพี่อย่างยกตัวอย่างโฆษณาอย่างเงี้ย ถ้าพี่จะแบบไม่อยากเห็นมันเนี่ยนะ ก็ กดแล้วมันก็จะไม่เห็นสัก30วันนะแต่กดบ่อยๆเข้า Facebook คงเรียนรู้นะ AI มันคงเรียนรู้ว่าเราไม่ชอบโฆษณาแบบนี้ ก็คงไม่เอามาให้เราดูอีก แต่ประเด็นก็คือต้องขยันกดหน่อยใหม่ๆก็กดหน่อยนะผมว่ากดแล้วแหมบางทีก็ กดวันนี้พรุ่งนี้มันยังโผล่ให้เห็นกดอีกวันต่อไปก็จะเริ่มไม่เห็นละเริ่มไม่เห็นละ ก็คอยกดขยันกดยังไงเวลาเราเข้าไปใน Facebook เนี่ยนะไปเจอหน้าฟีดหรือหน้าโฮมตรงนี้ของเราเนี่ยพอกดแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแบบบางทีมีโฆษณา โฆษณาพี่นี่ Amazing มากลงทุน1,000 ผลตอบแทน390 บาทต่อวันเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกโอ้ยพี่นี่มันหลอกชัดๆโอ้โห ถ้ามันจะทำอะไรมันจะกำไรได้ขนาดนั้นวันหนึ่งอะพี่โอ้โหให้1,000ได้390 บาท อันนี้ไปทั้งเงินต้นไปทั้งของที่อยากจะได้ไม่มีเหลือหรอกนะเพราะฉะนั้นก็ใครก็ตามที่เจออย่างนี้ก็กรุณาอย่าได้หลงเชื่อแล้วเราไม่อยากเห็นโฆษณาแบบนี้ทำไงบางคนถามว่ามันเป็นโฆษณาดูยังไงพี่แต่มันเป็นโฆษณานี่นะมันเป็นโฆษณานะมันจะเขียนมาอย่างนี้นี่ ได้รับการสนับสนุนได้รับการสนับสนุนหมายถึงอะไรคือจ่ายเงินใน Facebook กับพี่เข้าใจป่ะ ก็เอาเงินที่ไหนจ่ายเอาเงินที่ลอยกับพวกคุณนี่แหละเอาไปจ่ายโอเคไหม คงจะได้เยอะกว่าที่ต้องจ่ายนะก็เป็นนี้เรา ก็มาแนะนำแล้วทำยังไงเวลาเราไม่เห็นยังไม่อยากเห็นของใน Facebook เนี่ยปกติมันจะมีอยู่2แบบให้เรากดแบบแรกเลยประเภทแบบได้รับการสนับสนุนแบบเนี้ยมันก็มักจะเป็นแค่จุด3จุดเห็นไหมนี่มันเป็นจุด3จุดอย่างนี้เนี่ยนะ ปกติมันจะเป็นกากบาทด้วยอันนี้เราก็กดเลยพี่กดจุด3จุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก แสดงให้น้อยลง ซ่อนโฆษณารายงานโฆษณาทำไมจึงเห็นโฆษณานี้อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างแรกเลยเราก็กดไปก่อนเลยนี่รายงานโฆษณาทำไมอ่ะอูพี่โฆษณาแบบนี้ มันหลอกลวงอ่ะเข้าใจไหมโอ้โหมันหลอกต้มชัดๆเลยมันโอ้พี่หลงเชื่อไปนี่คนอื่นเสียตังค์พี่ได้ตังค์แต่คนอื่นเสียตังค์ก็ไม่ควรใช่ไหมต้องรายงานให้ Facebook รู้ซะหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ เขาจะเห็นเงินในกระเป๋ามากกว่าการรายงานของเราหรือเปล่าหรือมันไม่รู้เหมือนกันนะกดไปคำว่ารายงานปั๊บมันก็จะขึ้นมาว่าทำไมถึงยั่ว ต้องรายงานเรื่องโฆษณานี่มันเป็นอย่างไรเหรอเราก็กดเลยเนี่ยทำให้เข้าใจผิดแล้วหลอกลวงเนี่ยซัดเลยครับผมกดจึ๊กลงไปกลับออกมาปั๊บก็ ขออภัยเกิดข้อผิดพลาดโปรดลองใหม่อีกครั้งโอ้โหพี่ <laughs> โอ้ยผม พี่หิวตังขนาดนี้เลยเหรอไม่เป็นไรเรากดใหม่จุด3จุดใหม่กดไปกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวกดไป ไม่ให้โฆษณาไม่ให้รายงานนะเอาให้น้อยลงก็แล้วกันแสดงให้มันน้อยลงหน่อยโอ้โหเบื่อมากเลยพี่กดน้อยลงน้อยลงไปเลยผลปรากฏ เรียกอะไรนะฉันเข้าใจแล้วว่า จะทำให้โฆษณานี้มันน้อยลงอะไรเงี้ยนะได้โอเคแล้วก็ยังไม่พอหรือว่ายังไม่สาแก่ใจ กดจุด3จุดอีกกดจุด3จุดอีก เรามาลองกดนอกจากแสดงให้น้อยลงแล้วก็กดซ่อนโฆษณาไปเลยโหไม่ต้องมาให้เห็นให้พบให้เจอกันอีกเลยอะไรเงี้ยกดซ่อนปั๊บ เขาเขียนว่าไงเขาเขียนว่า ไม่สามารถซ่อนโพสต์นี้ได้โอ้โหพี่ทำให้เสียความรู้สึก <laughs> ทำให้เสียความรู้สึก โอ้ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้พอซ่อนก็ไม่ได้ด้วยเนี่ยนะแล้วเราก็ลองกดวันรุ่งขึ้นมันมีมาใหม่เราก็กดใหม่กดอีกนี่ละกดไปปุ๊บมันโผล่อะไรขึ้นมาพี่มันก็เขาเรียกอะไรนะ มันก็แสดงน้อยลงอย่างที่เห็นเนี่ยนะเนี่ยมันติดโพสไอ้ที่รายงานโฆษณาหายไปแล้ว <laughs> แล้วก็ซ่อนก็หายไปแล้วโอเคไม่รู้ก็กดแสดงให้น้อยลงไปไม่รู้ว่าจะแสดงให้น้อยลงก็กดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วกดไปเรื่อยๆกดจน AI มันต้องเรียนรู้อ่ะพี่ผมไม่เอาเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะรายงานก็ไม่เข้าใจด้วย <laughs> จะพูดยังไง อ่ะช่างมันอันนี้เป็นแบบแรกก็คือที่มันเป็นจุด3จุดมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือมันมีกากบาทขึ้นอันนี้มันจะมีกากบาทอย่างนี้นะพี่นะกากบาทเราก็กดกากบาทเลย กดถ้ามีกากบาทมันจะง่ายบางทีเราแบบ เราไม่อยากเห็นโพสต์แบบเนี้ยเราไม่ชอบแล้วก็กดกากบาทไปปั๊บมันก็จะขึ้นแบบเนี่ยให้เรากดซ่อน เราก็จะซ่อนอะไรล่ะซ่อนโพสต์จากกลุ่มนี้เป็นเวลา30วันไหมหรือว่าซ่อนสิ่งที่คนคนนี้โพสต์อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะถ้าอันนี้ถ้าเป็นกลุ่มมันจะขึ้นแบบนี้แต่ถ้ามันเป็นของใครเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแบบนี้มันจะเป็นแบบซ่อนของเขาเลย30วันอะไรเงี้ยไม่คืออันเนี้ยมันเป็นของกลุ่มมันก็จะมีแบ่งแยกให้เราว่าเราจะซ่อนโพสต์ของกลุ่มหรือว่าซ่อนโพสต์ของคนที่โพสต์ในกลุ่มโอเคไหมอันเนี้ยเราก็กดเอาเลือกเอาตามใจชอบพี่ อันนี้เนี่ย ไปกดแนะนำว่าถ้ายังไม่อยากเห็นให้กดบ่อยๆกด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 ถ้าพี่กดมากเกินไป Facebook ก็งงเหมือนกันนะพี่จะดูอะไรเนี่ย เราก็คงมีที่อยากดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ AI ก็ต้องเรียนรู้ตือต่างคนต่างต้องเรียนรู้กันนะว่าโอเคหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่า Facebook เนี่ยทำมาหากินกับการโฆษณานะพี่เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้ามันไม่ได้อย่างคิดก็ต้องทำใจแต่ขยันกดโฆษณาว่าไม่ดูไม่ดูไม่ดูบ่อยๆเข้าเนี่ยนะเฟซบุ๊กก็อาจบางทีก็มีเคืองเหมือนกันว่าโอ้พี่จะไม่ดูอะไรเลยเหรออะไรลองไปกดเล่นดูสิ เรื่องโพสบางไอ้โพสบางคนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะเฟซบุ๊กไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้มีค่าโฆษณาอะไรเราก็กดซ่อนไปซ่อนไปบ่อยๆสักพักมันก็ไม่ให้เราดูแล้วก็ไม่เอามาให้ดูแล้ว ประมาณว่าต้องเรียนรู้นะอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับคนที่ดู Facebook บางทีดูในหน้าฟีดโอ้โหบางอย่างไม่อยากดูเลยกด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  เราก็จะเห็นสิ่งเหล่านั้นน้อยลงใหม่ๆก็จะไม่เห็นเลยมันจะไปเลย30วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็ย้อนกลับมาอีกใน30วันถ้าเกิดคุณ กดอีกมันก็จะเกิดการเรียนรู้ก็จะหาย จางไปเอาจาก Facebook คุณไปโอเคไหมอันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ